อีกแล้วสวัสดีพี่น้องฟ้า น้องเมลานีมาบินอีกแล้ว ตอนนี้กำลังเช็คเครื่องด้วยพี่น้อง อากาศดีดีเพิ่งแดด อากาศย่างดีเลย สนุกเลยบินแหละเมลานี ตอนนี้นะกำลังเช็คอยู่ เช็คเครื่อง สอบ กดแล้วพี่น้องกดเครื่องบินสอบแล้ว รอผลสอบ ตอนนี้มาขับบินรอ ผลสอบอยู่ มันเครื่องหนึ่ง พี่ฮานรอเบิ่งอยู่ มากหลายพี่น้องเอ้ยกีฬาเพิ่นเนาะ เช็คเครื่อง เช็คก่อนบิน เบิ่ง นี่พี่น้อง อันนี้เอามาหมุนเอามาหมุนอันหลัง เป็นแนวนี้ มากหลายมันนะพี่หานนะ พ่อ กูกู เช็คก่อนบิน มาแล้วพี่น้องเมลานี เตรียมแล้วเตรียมบินแล้ว บรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องจ้า เบิ่ง กุ๊กกูเมลานี <laughs> เมลานีโอ้ยบ่เห็นแม่ซ้ำ <laughs> ข่อยมาจอบ หมองอันนั้นพี่น้องมาจอบหมองเพิ่นสิเตรียมบิน มันน่ะ อากาศดี วงวยาใช่ลูก แนวมักเนาะ คือมักเก็บเห็ดคือมักหาหน่อไม้นี่ล่ะ มื้อนี้เครื่องบินออกหลายอากาศดีพี่น้อง เอาถ่าเตรียม ตั้งหลัก4 นาที มงวยาสลูก ไปแล้ว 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 เมลานี บินแล้ว ไปแล้วพี่น้อง บินแล้วพี่น้องจ้า ข้าวสาลีงามบ่ คือฮอดทุ่งนาบ้านเฮาเนาะ พุ้นน่ะ อย่างงามเลย พุ้นน่ะ งามคักงามแน่ คือเขาบ่พี่น้อง คือทุ่งนา ทุ่งเขาเลย อยู่หม่องอันเมลานีขับเครื่องบินจะเป็นสนาม นี่ คือฮวงข้าวบ้านเฮา งามคัก มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย สุขสันต์วันแม่เด้อพี่น้องจ้า สุขสันต์วันแม่ <laughs> เมลานีซื้อของขวัญมาให้แม่ ได้ช่อดอกไม้ ดอกไม้เต็มเลยพี่น้อง ดอกไม้เต็มสวน ดอกไม้ <laughs> สุขสันต์วันแม่ พี่น้องจ้า ขอให้แม่แม่มีความสุขหลายๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่แม่ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงพี่น้อง อันนี้ของขวัญจากเมลานี ช่อดอกไม้ มันดอกกุหลาบอยู่สวนพี่น้อง <laughs> ช่วงดอกไม้ ช่วงดอกไม้ <laughs> Merci เมลานี เมลาลูกสาวหล่า Merci beaucoup ma belle Merci ของขวัญวันแม่เนาะ เมลานีเอามาให้แม่ <laughs> Merci ลูก โอ้ Bonne fête จ้ะแม่
Tous les matchs se déroulent à 21h. Très bonne journée à tous.